อีหลีติสบายดีพี่น้อง
จับได้
สสรุปแล้วบ่ได้เกิดเหตุแต่อยู่ไทยเด้นี่
เขาไล่เขาไล่คนดึงออกมาให้ปัง
เออ
วานนี่นั่น
เอ้า
เขาไล่
เขาไล่จับบันห้อยปังนี่
อืม
แล้วบ่ทัน
บ่ทันแหละเขาอันจับได้มันจะมันนี่
เออมื้อนี้เขาจับอยู่ไสมื้อนี้
น้องพี่โน่นี่
เออตำรวจจับ
พวกอะไรเขาจับพวกเขตเขาแล้ว
เออสองคน
สองคนไม่รู้เขา
หายแล้ว
ต้องมีสืบข่าวแล้วสืบเบิ่งอยู่แล้ว
เออ พี่น้อง ให้ว่ามาใกล้ๆบาดเป็นตาย้านแท้บาด
เขาไล่มันดงมันดงอยู่ไล่มาลงดงคน
เออ ตำรวจเขต
เสียงท่อดังๆก็เปิดคอยกลายมาว่า แกนไว้ไวทางเพื่อนน่ะ
มาแต่ทางใดอืมกายกับเจ้า
บ้านใหญ่
เออ
น้องคิด
พี่น้องข่าวข่าวสดๆร้อนๆ จับเด็กน้อยหักบ่ทันได้จับบ่ ฮะ
บ่ทันได้คนดอกเขาจับแต่อันพวกอันนั่นแหละเด็กน้อยบ่ทันได้ดอก
เออ เขาปบบ่บันให้ปังน่ะ
อืมเขาโปก เจ้าละนำมาบ้านอันทางบ้านอันทางปัง
อืม เออ
เขาอันนี้พวกอันนั้นเขานะ
เออเขาแบบว่าเขาผิดสังเกตเนาะ
เออ เขานำมาเขามาจับเขาโทษเขาผู้บ้านเขาดิ เขาเลยจับได้บ้านน้องชิโน่นี่
อืม คนนี่มาแต่ทางใดกะวะ
จำจิตสืบเบิ่งอยู่ เขาก็จับได้จำจิตสืบเบิ่งอยู่จับเบิ่งแล้วก็จะถามกันนั่นแหละ
เออ เออเออ เออว่ามาจังใดเนาะ
อืมจะมาทางใดมามา
มาทางใดไปทางใดอยู่แถวใดอยู่ไป
สองคน
เดือนอัน อยู่เมืองใดแขวงใด
เขาเรียกว่าสองคนตะดองอันแหละว่าน้องเคียโทรมาลงเฮืองโทรหาลงหาบ่ได้
เออ
ติด
เขาผิดสังเกตแต่อยู่ทางพุ่นจ้ะ
เออโทรไปให้หลัดเบิ่งนั่นแหละ
อืมอืม
หลัดนั่นแหละ เรียกติดต่อหากันแต่ละบะละบะเนาะ
อืม
เจ้าก็โทรติดตามเด้อ
อืม
แต่นำลัดบะเขาก็ลัดเอ้าลัดเบิ่ง
เออ
จะจับได้แล้วน้องพี่โน่งั้นแต่ว่า
อืม
ตะดองแหละโทรมาลงเฮือนมา
อืม
มันก็
รถเก๋ง
เก่งอันกายมาว่านสาวฟัง
เออ สิสังเกตเนาะไผสิฮู้เนาะ
อืมสังเกตไหม
อืม รักษาเด้อพี่น้องลูกไผหลานไผก็แถวเขตเมืองไชภูทองเฮานี่เด้
จังหวะเขาจนว่า
จนจับเด็กน้อยมาฮอดน่ะ
นำหลัก ก็ยังนำไปนะ
อืม
ทางเขตให้ปังทั้งคนแล้วจนดาบนำกันมา
อืม
ก็จะติดต่ออันหาเขตเขาแล้ว
อืมๆเอาแบบนั้นแหล้วมันจังทัน สิไปเฮ็ดมันลอยนวลบ่ได้เด้
ได้อันเบอร์พ่อบ้านแต่ละบ้านก็ยังใครโทรติดต่อตลอด
อืมๆๆ จักก็มันบ่มาแต่สองคนบ่จักเนาะ
จักก็เห็นสองคนโหลด
เนี่ย เออหั้นแล้วยังว่าย้านมันมีหมู่หั้นเด้แบบ มาคนละข้างคนละทางแบบนี้หั้นเด้
จับได้แล้วว่าจะต้องแหละโทรมาโรงเรียนนะ
เออ
จะคนสองคนวัยรุ่นนะ
น่ะ วัยรุ่นมันก็สิมีแหละผู้จ้างเข้ามาน่ะ ฮะ โจกกันอยู่หน้าพูดนำเลย เดี๋ยวหาบ้องหาบ้อง ถามไอ้มีดไป
ไม่ก็สิไปขุดเบิ่งเหงื่อน้ำนาน่ะบ่ใช่
โจรจับเด็กน้อยพี่น้องเอ้ย ข่าวสดๆฮ้อนๆ เขตเมืองไซภูทองเฮานี่แหละ พระเจ้าไล่จับเด็กน้อยบ้านหอยปัง
ตะกี้นี่เงินขาทั้งบ้านอื่นบ้านนี้
อือ
ขาทั้งบ้านเฮาล่ะ
โอ้ย ตะย่านแท้ๆ จะไปเด้อโศกเด้ออย่าออกไปทางเด้อ
ท่านก็สิโซหาปุ่นนะเถื่อก็
ฮะ
สิปุ่นนะมันจะว่า
อืมอืมอืม
เดี๋ยว
โจรจับเด็กน้อย
ก็พวกถอดังดิแนมเบิ่ง
อืม ไผถอดัง
ไปใส่ถอดังระวังเด้อ
อ่าระวังถอดังระวังเด้อจ้อย ที่มาออกไปไว้ถอดัง
เกี่ยวยัง
อ่าตำรวจจะมารับ
อืม
ตำรวจจะมาเก็บกวาด คันย่านบริคีได้ฮีบเอาออกไปไว้
รถอ้อยทอดัง
อืม น่ะรถอ้อยกระถอดังว่าซั่น
นี่นี่โซ่นี่เด้นี่
<laughs>
นี่เด้นี่
สายสืบรถอ้อยกระถอดังอันนี้ดังมันบ่ได้แต่งได้นี่นะ ดังมันขาด สิไปทางใดอีแหละนะ
หาเฮ็ดอีกว่า หาเฮ็ด เอาอีกแล้ว
โอ้ย
หมู่เขาว่าไปหากะออกออกเพราะว่า
หาก็ออกแล้วออกบ่หลายน่ะเนาะแม่อ่อน
บอกไว้เขา
ไปเบิ่งน่ะเด้อลูกหลานน่ะเด้อโจรมาหาจับเด็กน้อยนั่น
รถมาใส่
น่ะ คันเว้าว่าโจรมาแต่ไสเดี๋ยวนี้แล้วเขาเว้ากันอยู่เดี๋ยวนี้นั่น
ฮะ ว่ากันนี่แหละ
โจร สิไปจับเด็กน้อยบ่ให้ปัง
รถอันทอดังๆก็เปิดว่านี่เนี่ย
อืม
ใกล้กว่านี่นะ
นั่น
แต่ไม่ไว้อยู่ว่านี่นะรถเก๋งอันชื่นหมุนนะดิ เขาจับได้แล้วยังไม่สนุกเลยนะ
อืม
ชิโน่หรือบันชิโน่ชิโน่นี่
น้องซีโน่นี่นี่นี่
เจ้านำแต่ว่านี่คุณนำแต่บันดุงขึ้นมาพวกมันไปฟังกระแตกหน่อยมันฟังว่านี่
น่ะ
คือบอกว่าโอ้ยเขาไปซื้อน้ำมัน อืมพวก
อ่ะเขาไปซื้อ
เขาไปซื้อน้ำมัน
อ่ะก็ไปก็ไปแล้วเขาจับเลย
ไปเขาจับได้อีกแล้วพวกสองคนเนี่ยไปลุกสองคนเขาจับรถอัน
หากให้ระวังย่านมาจุ่มจุ่มไม่
เขาเขาต้องมีแน่
เออ
เขาต้องเห็ดเป็นกลุ่มพวกนี้
เนี่ยเนาะ
เขาจะสีมันดูอะไร เออหากต้องเขาเห็ดเป็นกลุ่ม
เออย่านเขามากลุ่มใหม่นะ
เป็นกลุ่มนึงมาใช้นี่
ขาดบ่
ไปไม่ไม่
ระวังอะไร
มันลบ
อืม บอกแล้วมันบ่มีแต่กลุ่มเดียวได้เขามันได้มาเลย เออเออย่านนัดกันบ่ไปซอยนั่นซอยนั่นนั่น
มันก็จะมาหลายบ้านด้วย
อืม บ่ได้มีแต่สุรินทร์เด้อบาดนี่เด้อข่าวนี่เด้อ <laughs> ลาวมันก็มี ลาวก็มีเด้อ คืออันคลิป อันเขาเจ้าลงคลิปเนาะ อยู่ในโทรศัพท์นั่น อันผู้หญิงประเทศเขมรแต่ว่า ด่าว่าอันอีลาว อีลาว อีลาว อันอยากอันมาแย่งอันดินเขมรบ่หยังอะ ด่าน่ะ
เออ อันลาว อันแม่แก้วก็
เออ ผัดสิไปด่าหยังแนวนั้น ด่าโตมันไปเว้าติ สิไปด่ารวมเบิดประเทศ
มาด่าคนลาว
เออ
ด่าอีลาว อีลาว เขาจะได้ดินเขมรนะมาเอาเด้อ
อืม
เขาจะเอาไปตาย
<laughs>
ได้ให้ไปอยู่ยังบ่ไปเด้อ
นั่นเลยมีว่าไปอยู่ยังบ่ไป
แดดมันลมเพิ่น
สิไปตายยังว่าซั่น ไปอยู่ยังบ่ไป
มันเด้อ ให้ไปอยู่ยังบ่ไปเด้อ
เออ สิให้ไปเอาหยังบ่
บ่
<coughs> เอ้า
ของหมู่น่ะ
อืม
ของหมู่มันเป็นของตัวเองมันก็บ่ดี
อยู่แบบสงบดีกว่าเนาะ บ่ต้องวุ่นวายกับไผ
เขาเจ้าว่ามาเอานะแม่ อยู่บนเขมรนะ เอาให้ซื่อๆ ยังบ่ไปเลย
นั่น แม่มีบ่เอาของฟรี <laughs> ของฟรีก็บ่เอา
ห้าสิบพันหรือห้าสิบบาท
ค่ะ ประเด็นเดือดสดๆ ร้อนๆ ได้เลย อันโจรวัยรุ่นสองคนพี่น้องเอ้ย จักมาแต่แขวงใดยังบ่ทันฮู้ เขาเจ้าบ่ทันได้ถาม ยังบ่ทันได้สืบเบิ่ง แต่ว่าจับโตได้แล้วอยู่หนองสิโน หนองสิโนสีสว่างเฮานี่ได้พี่น้อง ใกล้ๆ นี่ได้ เห็ดปวกออกอีกแล้วบ่
เคยหลาได้
เฮาไปคือบ่เห็นจักดอกเนาะ
เรื่องน่ะก็ได้
ฮะ
เรื่องก็ได้
ระมัดระวังกันไว้ได้พี่น้องเอ้ย ไปจับลูกจับหลานไผไปก็บ่ดีได้เว้ย ย่านได้ จับไปจักสิไปเฮ็ด จับให้ไปเฮ็ดแนวใด อืม อืม รักษาเอา รักษาเอาลูกเอาหลานไผมันได้ ย่านมันบ่มีแต่แก๊งเดียวกลุ่มเดียวได้ ย่านเขานัดกันมาลัดกันเนาะ
เขาต้องเฮ็ดเป็นแก๊ง
อืม
บ้านอื่น
แม่น ไก่มาบ้านเฮาโลด อุ้ย มาจับเอาโตเป็นๆ โลด โจรคู่มื้อนี่เป็นตาย้านได้ ฮะ น่ะ
ก็เลยตื่นมาค่ำมาลงกระโจนลกหญ้าอยู่ไฮ่นาผู้จัก
โทรมาหาลุงเฮืองนี่นะ อันอยู่บ้านอันนี้ บ้านน้องเขียนนี่
อืม
ได้เขาติดทางใดนี่
น่ะ
น่ะ
ก็นี่ว่าตื่นมาค่ำมาลงไปกับตาเฒ่าลกหญ้าอยู่สวนอยู่ไฮ่นา บ่ยังฮู้เรื่อง
อันโทรหา โทรหาบ่ได้นี่นะ ว่า
เขาจะเสนอ
อืม ให้ลัด ให้เป็นหูเป็นตาซ่อยกันนั่นแหละ ลัดเบิ่ง อืม ตุกเตือนอันลูก พวกอันบ้านกองหลอนเขาเจ้า ให้ลัดเบิ่ง ให้เบิ่งเป็นหูเป็นตานำกันนี่แหละ ถ้ามันแม่นโจรแท้บ่ มันมาแต่ไสหั่นแหละ เออจักสิมาหุบการใดแหน่จักสิมา จักคน นั่นแหล้วเขาเจ้าก็สิถือบ่งอยู่แล้ว ระยะมันบ่มีเท่าสองนี่ แม่นละว่ายันไปนี่สองยันไปบ้านอื่นอีกสองอะนะ
บ่เลยอยากนอน
บ้านนี่นอน โอ้มีสิไปหาเห็ดปวกอีกแล้วพี่น้องเห็ดปวกออกอีกแล้วว่าซั่น <coughs> เอาไปเมื่อเช้าคือบ่เห็นว่ะ อืม
เขาไปเต็มตาแม่เนาะ
เออเออจะสิไปมันหลัง
แม่ลองบ่แม่
ขนาดที่
มันเป็นบาทด้วยช่วงของคุณได้จ้ะ เขาเจ้าจูดที่ใหม่ๆเป็นที่บ้าน โอ้ยจูดไปกูเต็มหัว
แม่อ้อนอยู่อะแม่ก็มีไป
ไปพี่หลอกกินได้เนาะใหม่ๆเว้ย
แม่อ้อนอยู่อะแม่แม่อ้อนอยู่อะแม่ก็มี
มันอยู่นา
แม่อ้อนอยู่อะแม่ก็มีไปบ่อนจูดพี่ใหม่ๆเด้อ มันตะหัวแหละบาดนี่
โอ้ย ไปมันก็ไพ่หลงระไปเป็นที่บ้านแล้วสิไป
ระมัดระวังเด้อพี่น้องชาวบ้านเฮาแซวเขตไก่น้องซิโนสีสว่าง ชีวิไลบ้านดงเงินหินนี่แหละหวยม่วงนี่แหละ อ่า นาโมงนาบ่อนาจานนาดูอุดมไซหักษาลูกหักษาหลานเด้อ เขตเมืองไซภูทองแล้วก็เขตเมืองสองคอนเฮา เบิ่ง ลูกเบิ่งหลานได้หักษาได้ เขามาจับโจรมาจับเด็กน้อยว่าสันไล่จับเด็กน้อยนะห้อยปังเมื่อวานนี่ มื้อนี้แต่ว่าเพิ่นเขาเจ้าจับได้สองคนอยู่น้องซิโน่นี่
ไอ้เบิร์ด
<coughs> อย่าไปเด้อลูกเด้อย่านโจรจับเด้อ บ่โจรมาจับเด็กน้อย โอ้อย่าไปหนทางเด้อ โจรก็จะมาจับเด็กน้อย
ประกันภัยมีสู้แบบ ไม่กล้าเรา
แม่คำมีกับแม่ออนสิไปหาเฮ็ดบ่
ไปเสียหญ้ามัน
ลาแล้วพี่น้องสำหรับวันนี้พบกันคลิปหน้าพี่น้อง
หัวแล้ว มันโตแล้ว
ส้มก็ได้กดแชร์
หญ้าก็ท่วมหมดแล้ว
เออ
ไปเลี้ยวไปมีแต่หญ้า
ไปดีสุขสุขคนเด้อพบกันคลิปหน้าพี่น้อง
โอ้หญ้าก็หญ้าก็ดอก